มาถึงช่วงโซโล่ของ Faruca ท่อนสุดท้ายนะครับเริ่มจากจังหวะที่1แบบนี้ ในชุดแรก หลังจากนี้ ช้าๆนะครับวิธีที่จะจำง่ายๆก็คือเอาลิกตรงนี้ก่อน นะถ้าเล่นติดกัน โอเคช้าๆก่อนผมจะไม่นับแล้วนะฮะตรงนี้จังหวะที่1ลงจังหวะเนี้ยตัวที่1เลยจังหวะที่1เลย นะ แล้วก็เริ่มเลย ถ้าเล่นเร็วมันจะเป็นแบบเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมให้ช้าๆนะ อีกทีหนึ่งนะครับลิกยาวๆ ช้าอีกนิดนึง อีกทีหนึ่ง โอเค ลิกถัดไปก็คือเป็นช่วงจบแล้วนะช่วงจบก็เราจะมาตรงนี้ จับ E แบบนี้ตรงนี้สำคัญที่ตรงนี้เวลาเราอุดมือนะฮะเวลาเราอุดนิ้วก้อยมือซ้ายเนี่ย สำหรับตรงนี้นะฮะเคล็ดลับอยู่ที่การวางมือซ้ายนะฮะสังเกตดูถ้าผมจับ E ธรรมดาแบบนี้ ทีนี้ดูที่มือซ้ายนะฮะ แป๊บนึงเห็นไหม มือจะอยู่ลักษณะนี้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยยกนิ้วก้อยขึ้นง่ายเห็นไหม โอเค หรือเราจะใช้แค่ E7 ก็ยกนิ้วนี้ขึ้นมันก็จะเล่นง่ายกว่าเดิมเห็นไหมแล้วมืออยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับมือซ้าย ทีนี้ ตรงนี้ใช้แบบไหนเราจะเอาไว้เล่นในช่วงจบเพลงนะครับคือตรงนี้ 1 2 3 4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 เพราะนั้นต้องไล่ตรงนี้ก่อนนะวิธีวางตรงนี้ นะอย่าลืมนะเดี๋ยวดูมือซ้ายอีกทีหนึ่งแบบนี้ เห็นไหม สังเกตดูแล้วเวลาเราจะยกนิ้วก้อยเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะฮะ เนี่ย เวลายกนิ้วก้อยมันจะง่ายขึ้นแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ ได้หมด แล้วเวลาเล่นที่ A minor ก็เหมือนกัน ลักษณะวิธีจับมือซ้ายเหมือนกันเหมือนเดิม แล้วเราก็ยกนิ้วก้อยขึ้นมาง่ายเห็นไหม วิธีใช้นะครับที่ผมสังเกตดูนะมันจะมีอยู่2วิธีคือเราจะใช้นิ้วชี้แบบนี้ มือขวา หรือจะใช้2นิ้วแบบนี้ลงทีเดียว โอเคสำหรับเพลงนี้นะมันเป็นเทคนิคที่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆนะฮะมันจะไม่ใช้อะไรที่ยากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในเพลงนี้มันจะใช้ลักษณะนี้ 1 2 3 4แล้วถัดไปก็ไปที่ A minor 1 2 3 4สลับ A minor ตรงนี้ 1 2 แล้วก็ 3 4เราจะพูลอฟหัวแม่มือ ตรง C ลงมาเป็นจังหวะที่ 1 เคาะด้วยนะ 1 แล้วก็ 2 ทีนี้ 3 4โอเคหรือจะตัวที่ 4 เราจะยกก็ได้ไม่ยกก็ได้นะตัวนี้เป็นแบบเนี้ย 1 2 3 4 แค่นี้ก็ได้หรือจะ 1 2 3 4 เห็นนะ 1 2 และ 3 และ 4ถ้าจะนับตัวโน้ตนี้นะฮะแบบนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 3 4เห็นนะ1 2 3 4โอเคแล้วถัดไปก็ไปที่ E ตรงนี้ ฮะ ดูอีกทีนะแบบนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4ถัดไปก็ไปที่ E เหมือนเดิม E ตรงนี้ ขอจังหวะที่ 1 1 2 3 1 กับ 3 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ไปที่ A minor 1 2 3 4นะ1 2 3 4แล้วไปที่ D minor 1 2 3 4 D minor เราเคาะจังหวะที่ 3 แบบนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4ถัดไป A minor จะจบแล้ว 1 2 3 4แล้วก็สุดท้ายจบ 1 2 3 4 ตรงนี้จังหวะที่ 1 1 2 3 4 1 2 3 4อีกทีนะตอนจบ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และทีนี้ 1 2 3 4 เอาใหม่นะ 1 2 3 4 1 2 3 4 A minor 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะ1 2 3 4 1 2 3 4ถ้าเราไม่รวมเราจะลงแบบนี้แค่นี้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเคถ้าเราไม่ลงแบบนี้นะถ้าลงตรงนี้1ทีนี้ก็ที่เหลือ1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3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  4โอเคผมจะเล่นให้ดูนะทั้งหมดในช่วงสุดท้ายแบบนี้ โอเคเมื่อกี้ผมใช้เทคนิคนี้นะ ถ้าเราจะใช้แบบที่ผมให้สำหรับเบื้องต้นเนี่ยแบบนี้เราฝึกแบบนี้ก่อน สองนิ้วเนี่ย1 1และ2และ3และ4และถ้าจะใช้ตรงนี้ก็ถ้าจะเล่นเร็วๆสำหรับตรงนี้นะเดี๋ยว โอเคแล้วเจอกันครับ